น้องกราบสวัสดีเด้อจ้ามาพบพ้อกับทัดดาวสาวบ้านนาอีกแล้วเด้อจ้าพี่น้องมื้อนี้กันมาหาเก็บบักหอยเด้อจ้า เพื่อนนั่น
ว่าพิษนะ
อันนี้เพื่อนนั่นสูบน้ำอยู่หนองสาวัดนี่จ้าเพื่อนกเสียน ขุดลอกสาไม้เนาะจ้า แล้วบัดนี้เพื่อนก็ลงขันกัน จับปลาแต่ว่าทางเฮานี่มันเก็บบักหอยเนาะมาขอเก็บบักหอยซื่อๆจ้ะ เฮาก็มาหาบักหอยจูบอีกจ้ะ นี่เป็นบรรยากาศสาวัดเด้อพี่น้อง
ไปปิดน้ำให้นาทัดแน่
นี่ละจ้าพี่น้องนี่ก็เป็นบักหอยจูบเด้อจ้านี่เขาก็กำลังเริ่มหาเนาะเดี๋ยวก็สิหาไปเรื่อยๆก็สิได้หลายอยู่ดอกพี่น้อง
มาสัมผัสมือดูก่อนหอยขมย้ำหามันที่ได้
นี่จ้าก็สิเป็นสองสาวหาบักหอยจูบ ทั้งพูนเพื่อก็จับปลาเนาะพี่น้อง อู้น่าสิบันมองเห็นบ่คักดอกนี่ก็เป็นสระวัดเด้อจ้าสระวัดบ้านเฮา อันนี้คิดว่าสิขุดลอกครั้งที่3แล้วนะจ้าเนี่ย นี่จ้า บรรยากาศ แต่สมัยก่อนที่ว่าเป็นสาแรกเลยนะมันยังบ่เลิกปานนี้เนาะพี่น้องมันก็น้ำใสน้ำกินได้เด้อพี่น้อง อันนี้อันที่เขายืนอยู่นี่ขุดข้างที่2แล้วก็ข้างที่3กำลังขุดอยู่นี่จ้าพี่น้องนี่แหละจ้าพี่น้องเขาสิมาหา งมบักหอยเนาะ โอ๊ย อันนี้ปลาอะไรเนี่ยปลาตาย
อะไร
นี่ไงลูกนึงเนี่ย
โดนปะ
เรียกจับเอาลูกนึง แม่นบ่ <laughs> นี่แหละพี่น้องโอ้ยขี้ตม ขี้ตมก็เลิกคักเลิกแน่
โอ้ยมันฟองหน่อยโพดว่า
อันนี้ก็มาจับหลังเขาแล้วล่ะพี่น้องเอ้ย
บ่มีดอก
จักสิมีหรือบ่มี
มาเนี่ย
นี่หน่วยใหญ่คัก
ขนาดมือแล้วแบบ
หาไปเรื่อยๆก็จะได้อยู่ดอกนี่
ร้อนตายพอดี
คิดว่าสิได้หลายอยู่ดอกพี่น้องเอ้ย มาจ้ามาหาหอยนำกัน เขาก็อาจจะเอาคลิปได้อีนี่นะ เขาก็สิเอาคลิปบรรยากาศมาฝากไว้นี่แหละเนาะพี่น้องประมาณจังซี่ล่ะ
หาหอยเร็วๆมาเป็นหมูดู
ละจ้ามาหาหอยพี่น้องเลย แม่ซื้อที่เขาง่ายป่ะเนี่ย
ออกไปแล้ว
พอเข้าไปแล้ว แสดงว่าเบิร์ดแล้วเตี๋ย
อะไรเบิด
เฉากล้วย
บอกแล้ว ก็จะเรือขวาน
ป๊าดขี้ตม <laughs> พี่น้องเอ้ยมาเป็นเครื่องแอลขี้ตม
ตอนนี้คือทุ่งไว้นะ
เอียงลงทางพิษแล้วนี่
เมื่อกี้เป็นจะถูกว่า ว่าเขาโดนเลยเนี่ย
โอ้โทรศัพท์อะ
จำลิบพี่น้องขี้ตม
น่ะมันฝากไหม โทรศัพท์ฝากใส่กระไดปะเนี่ย
นี่แหละจ้า พี่น้องเดี๋ยวเราหาบักหอยก่อนเด้อจ้าเดี๋ยวพบพ้อกันคลิปหน้าจ้าสวัสดีจ้า